วันนี้เวลา 15:27 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร วัดราชาธิวาสวิหารเป็นวัดเก่าแก่เดิมชื่อวัดสมรายเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ทั้งนี้ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงพระผนวดเคยประทับที่วัดนี้ครั้นเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์และพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดราชาธิวาสวิหารมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชาและเป็นวัดแรกที่ถือกำเนิดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายมีโบราณสถานที่สำคัญได้แก่พระอุโบสถทรงขอมคล้ายนครวัดซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบสร้างใหม่แทนพระอุโบสถหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมภายในประดิษฐานพระสัมพุทธพันนีพระประธานพระอุโบสถและพระสัมพุทธวัฒโนภาสพระประธานองค์เดิมปัจจุบันวัดราชาธิวาสวิหารมีพระพรหมวชิระมงคลเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวม 48 รูป เวลา 16:07 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เดิมชื่อว่าวัดสลักเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ภายหลังที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคตเมื่อปี 2437 จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์อันเป็นส่วนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเพื่อปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุโดยได้พระราชทานสร้อยต่อนามพระอารามเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ปัจจุบันมีพระพรหมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวม 166 รูป